สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Pick a Deck ค่ะ มีไพ่ให้คุณเลือกทั้งหมด สาม สำรับนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะคะ กับหัวข้อวันนี้นะคะ คนคนนั้นนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน คนใกล้ชิดนะคะ คู่ครองคนรักก็ได้เนาะ อ่ะ เรามาดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ อย่างไรก็ตามนะ ก่อนฟังคำทำนายนะคะ ก็ยังคงต้องให้ทุกท่านนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นนะคะ รู้สึกกับคุณอย่างไรนะ พลังงานไพ่สี่ถ้วยนะคะ สองดาบนะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ คนคนนี้นะ น่าจะรู้จักคุณดีไหมนะ บางคนบางท่านนะเขาก็มองนะคะว่าคุณนะน่าจะมีเรื่องที่ทำให้มีความไม่สบายใจนะคะ อืม คุณน่าจะมีในเรื่องของ ความพยายามนะคะ ที่จะไม่รับรู้บางสิ่งบางอย่าง เพราะว่าดูแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะ ถ้าเขารู้จักคุณนะคะ เหมือนเขารู้ใจคุณนะว่าคุณนะคะ ไม่ค่อยชอบยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นสักเท่าไหร่นักนะคะ เออ โดยเฉพาะเสียงคนพูดนะคะ นินทาให้ร้ายนะคะ คุณไม่ค่อยจะชอบเลยประมาณนั้น เขามองว่าคุณไม่ค่อยจะสนใจนะคะ เรื่องราวของคนภายนอกสักเท่าไหร่นะ เป็นคนที่เน้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานทำเงินสร้างรายได้มากกว่านะคะ เขามองว่าคุณนะเป็นคนที่ ถ้าไปเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันไม่ใช่ไม่ได้แล้วคุณจะ ไม่ไม่พยายามไปยุ่งวุ่นวายอ่ะ ปลีกตัวออกมาทันทีประมาณนั้น อืม ติดมานะคะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆนะคะ รักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีเป็นผู้ให้นะ พลังงานของไพ่สองถ้วยนะคะ ในเวลานี้คุณเหมือนกับ ต้องการที่จะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างนะ เขาก็มองว่าถ้าเขารู้จักคุณเขาก็มองว่าคุณน่าจะมีปัญหานะคะ กับบางสิ่งบางอย่าง คนบางคนนะคะ หรือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนนะ ในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าไม่ได้ไปยึดติด ไม่ได้ไปซีเรียสกับเรื่องที่มันทำให้คุณพลาดหวังผิดหวัง หมายถึงเขามองว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปให้กับความผิดหวังเสียใจนานนักหรอกนะ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งนั่นแหละนะคะะขออีกสักสามใบ เห็นไหม พลังงานของคนเข้มแข็ง พลังงานของคนที่เอ่อพอแล้วนะคะ เนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมานะ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ เป็นคนพูดจริงทำจริงตรงไปตรงมานะคะ บอกว่าไม่ก็คือไม่ บอกว่าไปก็คือไป พอก็คือพอหยุดก็คือหยุดนะ เนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ไม่ได้อยากสนใจเรื่องราวที่ทำให้เครียดหรือซีเรียสนะคะ อาจจะคิดอยู่แหละ แต่ก็หาทางออกได้เร็วนะคะ move on ได้เร็วนั่นเองนะคะ มองว่าเขาเป็นคน เขามองว่าคุณเป็นคนที่ อืม เนี่ยค่ะ หาวิธีจัดการนะคะ กับความคิดความรู้สึกตัวเองได้ดีนั่นแหละนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ เข้มแข็งนั่นแหละเนาะ รวมความแล้วนะคะ เอาละค่ะ สำหรับสำรับที่หนึ่งก็จบไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่สำรับที่สองนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นอย่างไรในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของคนที่รู้สึกว่าคุณเองก็เป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนกันนะคะ เป็นคนกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำนะคะ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักจิตใจดีนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะไพ่ใบนี้นะคะ เขาก็รู้สึกดีนะ อืม อ่ะ ขออีกสามใบเห็นไหมคะ อ่านะ เขามองว่าคุณนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อนะ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะคะ แล้วคุณเองอ่ะ คุณก็มีตัวเลือกมากมายนะคะ คุณมีความคิด คุณมีไอเดียเยอะแยะอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณเป็นคนที่บริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะคะ หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาในชีวิตเนี่ย ได้ดีทีเดียวนะคะ เห็นไหม เป็นไพ่ของ The Infinity นะคะ The Infinity การ การ อืม ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะ เพราะฉะนั้น มองว่าเขาก็มองว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ คุณสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีมากๆนะคะ เชื่อในเรื่องของเวรกรรม เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษประมาณนั้น อืม เนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนสดใสร่าเริงนะ เป็นคนที่มักจะหยิบยื่นโอกาสดีๆ หรือสิ่งดีๆให้คนอื่นอยู่เสมอเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อเขาเรียกไง น้ำจิตน้ำใจนะคะ การเงิน การให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำนะคะ หรือให้สิ่งที่เสริมเพิ่มเติมพลังใจให้กับคนทั่วไปนะคะ เออ เขามองว่าคุณเป็นคนพูดเก่งนั่นแหละนะคะ พูดเก่ง พูด แล้วทำให้คนมีกำลังใจ พูดแล้วทำให้คนที่มีความทุกข์คลายความทุกข์นะคะ เออ มีความสดใสร่าเริงอ่ะ เป็นคนที่มีพลังงานบวกอยู่ในตัว แล้วทำให้คนรอบข้างอ่ะได้รับพลังงานนั้นไปด้วยนะคะ อันนี้สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ อ่ะ สำหรับไพ่ สำหรับที่สองนะคะ มาดูกันนะคะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่สำหรับที่สามนะคะ มาดูกันว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ ยังคงเป็นพลังงานรวมเหมือนเดิมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ หน้าไพ่นะคะ เป็นไพ่ The Lover คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะด้าน เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ บริหารจัดการในเรื่องของการเงินได้เก่งมากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตัดสินใจเด็ดขาด แต่ในขณะเดียวกันมองว่าคุณ คุณไม่พูดอ่ะ อืม คุณไม่พูด แล้วคุณก็อาจจะแบบ หันหลังจากไปอย่างเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย เขามองว่าคุณเป็นคนใจเด็ดเหมือนกันนะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ แล้วก็เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกได้ดีนะ อืม อ่ะ ขออีกสามใบเห็นไหม เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เออคุณพูดเก่งแล้วคำพูดของคุณนะคะ ก็สามารถนำมาซึ่งรายได้นะคะ ที่เป็นกอบเป็นกำนะคะ บางคนอาจจะมีความสามารถมีความถนัดนะคะ ในเรื่องของสื่อโซเชียลโลกออนไลน์นะคะ สามารถที่จะสร้างเงินสร้างรายได้จากตรงนี้ได้นะคะ มองว่าคุณเป็นคนขยันเป็นคนเก่งนะคะ เออเก่งเรื่องเทคโนโลยีเก่งเรื่อง ไอ ที นะคะ ในเรื่องของคำพูดก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ สามารถที่จะนำให้มาเป็นในเรื่องของทรัพย์สินให้มาเป็นรายได้ได้นะคะ เห็นไหม Wheel of Fortune อืมเห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้เขาก็มองว่าคุณอะมักจะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบลงทุนนะคะ เออ ประมาณนั้นชอบเสี่ยงชอบลงทุนนะคะ เออ เจ็บกี่ครั้งก็ไม่จำปะ <laughs> ประมาณนั้น อ่ะหยอกๆนะ เออ พี่บีมองว่ามันเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชค เป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ เออ เขามองว่าคุณเป็นนักสู้ตัวยงนะนะ เออ เจ็บแล้วก็ ลุกขึ้นมาสู้ใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม พยายามประคับประคองชีวิตตัวเองให้มัน ไปได้อะไปต่อได้นะคะ เออ มองว่าคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาสเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าไงอะเจ็บแล้วไม่จำก็ไม่เชิงนะคะ เจ็บแล้วก็ยังฮึดขึ้นมาสู้ใหม่นะ ไม่ไปทำร้ายใครไม่กระโตก ไม่กระโตกกระตากไม่โวยวายนะคะ เออ เป็นคนที่มีความอดทนสูงอะขอสรุปเห็นไหมเป็นคนที่สามารถเอาตัวรอดนะคะ ได้ในทุกๆสถานการณ์นะไพ่ครูบาอาจารย์นะคะ เขาก็มองว่าคุณนะเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน เป็นคนที่มองการไกลนะคะ แล้วก็มีอืมเขาเรียกไง มีเซนส์ มีสัมผัสพิเศษนะคะ อาจจะล่วงรู้ใจคน อาจจะแบบเออคิดอะไรแล้วก็มักจะเป็นไปตามที่คุณคิดเสมอเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ ใจดีนะคะ ใจดีเป็นผู้ให้นั่นแหละนะ เออ พูดเก่งเลยนะเนี่ย พลังงานไพ่การสื่อสารพลังงานพลังงานของเอ่อคำพูดนะคะ การมีวาทศิลป์เนาะ เออ เขามองว่าคุณเป็นคนพูดเก่งจริงๆนะเนี่ย อืม พูดเก่งทำงานเก่งขยันนะคะ เอาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ